มาแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยว ที่จริงจะต้มเส้นหล่อนนะคะ แต่ใช้เส้นก๋วยจั๊บแทน เขาบอกว่าสวยงามมาก ดูก่อน นี่ ทุกอย่างคือใช่อ่ะ ผักก็ผักที่บ้านนะคะ เป็นสลัด แล้วก็จะมีเลือดเป็ดนะคะ แล้วก็จะมีหมูยอ เส้นก๋วยจั๊บ หมูสับ แล้วก็เจ้าเห็ดหอม และนี่เลย นี่ก็ผักที่บ้านเหมือนกันนะคะ ก็จะมีต้นหอมกับผักชีจ้า คราวนี้ก็แค่ปรุงเครื่องนะคะ ก็คือใส่เจ้า นี่เลย ต้นหอมผักชีนะคะ ง่ายๆ ทุกคน ต้มแบบว่าเหมือนต้มแกงจืดอะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงแนวนั้นนะคะ เหมือนต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวแนวนั้นอะ แล้วก็ใส่เส้นลงไป เส้นอะไรก็ได้ที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็เนื้ออะไรก็ได้ที่ตัวเองต้องการ บางคนชอบตีนไก่ก็ใส่ตีนไก่นะคะ ว้าว แล้วก็น้ำลายแตก โอ้ย ต้องทานก่อนลูกค้าจะมานะคะ วันนี้มีนวด มีนวด มีนวด เอาละ คราวนี้ก็คนจะผสมปนเปกันไป และนี่ก็คือแบบเสร็จ ปรุงเสร็จเรียบร้อย มันก็จะสีแซ่บทั้งสีละจ้ะ มาจ้า มากินด้วยกันเร็ว เมื่อก่อนชอบกินน้ำท่วมนะคะ ตั้งแต่เข้า IF มาก็เลยติดน้ำน้อย แต่ถ้วยนี้ถ้าทางจาก IF นี่น่าจะทะลุเป้านะคะ เอาไม่อยู่ <laughs> อันนี้ไอหลายที อื้อหือ อื้อหือ ดู หมูยอเวียดนามนะทุกคน ที่สวีเดนเอาของเวียดนามมาขายเยอะ ก็ต้องขอบคุณเขานะคะ ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่ได้กินของแซ่บๆ อร่อยมาก ของที่แบบที่มาจากไทยนะคะ ส่วนมากราคาจะสูงกว่าที่มาจากจีน แล้วก็มาจากเวียดนามนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ เป็นเพราะอะไร ราคาขนส่งแรงมากจากไทยนะคะ และค่าขนส่ง ที่มาจากจีนและเวียดนามนะคะเขาบอกว่าถูกมาก ไม่เข้าใจว่าเขาควบคุมด้วยอะไร ไม่เข้าใจ ซื้อของซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ซื้อจากจีน เขาบอกว่า หนึ่งราคาถูกนะคะ แล้วสองคุณภาพ ไม่ต่างกันกับบ้านเราเลยแนวนั้นนะคะ คุณภาพใส่ได้ถึงขั้นดี แฟชั่น แล้วก็ ค่าส่งอ่ะสำคัญมาก ค่าส่งคือแบบ ค่าส่งถูกอ่ะ 49 โครน บางทีส่งฟรีอย่างเงี้ย เราก็เลยว่า แต่ส่วนมากจะส่งฟรีนะคะ ไม่ใช่บางทีนะ ส่วนมากจะส่งฟรี ถือว่าสุดยอดอยู่นะ สินค้าราคาถูกอยู่แล้ว ยังส่งฟรีอย่างเงี้ย เราก็ ว้าว ไม่น่าเชื่อ แซ่บมากทุกคน และผักที่มาจากจีนนะคะ ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถูกกว่าผักที่มาจากไทย ปริมาณนี้แบบว่าเยอะมาก เยอะเลยนะคะ บอกเลยว่าเยอะ ไม่ได้ผัด อย่าง bok choy อะบอกเลยนะคะว่า bok choy เงี้ยเราไปซื้อที่ร้านจีนนะคะ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยจีน bok choy นี่ได้หลายต้น แต่ถ้าซื้อในห้างจากสวีเดนนะคะ ได้สองต้น ราคาน่าจะ20 กว่าประมาณนั้นนะคะ แต่จากจีนเนี่ยคือ 30 นะคะหกต้นห้าต้นหกต้น ถือว่าโอเคอยู่ ลูกค้าเลือกตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแนวนั้นนะ เอาล่ะทุกคนพูดจะหอมปากหอมคอ ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า อ้าว